สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ท่านคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือดูเหมือนจะรู้สึกคิดถึงท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พอสมควร ที่ควรจะนัดเจอกันที่เกาหลีใต้ตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไปร่วมประชุมเอเปกได้ไปเจอท่านผู้นำจีนสีจิ้นผิง ก็ไม่ได้เจอกันทรัมป์ก็พยายามจะส่งข่าวออกมาบอกนี่นะผมพร้อมนะ ช่วยส่งข่าวบอกไปถึงท่านคิมจองอึนนะว่าคิดถึงว่าถ้าท่านพร้อมจะเจอกันก็นี่แหละผมจะไปอยู่ที่เกาหลีใต้ ช่วงประชุมสุดยอดเอเปกไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองจากคิมจองอึนนะครับที่น่าสนใจมาก หรือคิมไม่พร้อมที่จะพบ หรือคิมตอนนี้สนับสนุนรัสเซียในเรื่องสงครามยูเครนถลำตัวไปลึกจนกระทั่งว่าไม่อาจจะสามารถแสดงตนใกล้ชิดกับทรัมป์ได้ในขณะที่ทรัมป์กับปูตินแห่งรัสเซียนั้นยังไม่คืนดีกัน เพราะว่าเกาหลีเหนืองั้นก็ส่งทหารไปช่วย และก็ดูเหมือนจะยังส่งความช่วยเหลือต่อเนื่อง ส่งนักก่อสร้างพนักงานที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างเนี่ยไปช่วยรัสเซีย ทหารเกาหลีเหนือเสียชีวิตไม่น้อยนะครับที่ไปร่วมรบ เพราะว่าเราเห็นพิธีนี่ตอนที่รับศพกลับมา แต่ไม่มีตัวเลขเป็นทางการ ว่าทหารเกาหลีเหนือตายไปเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่ ในการสู้รบตรงบริเวณทางตะวันตกของรัสเซียที่ติดอยู่กับยูเครน และถ้าหากทรัมป์ไม่ได้เจอกับคิมจองอึนความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีจะสูงขึ้น แต่ที่น่าสนใจก็คือผู้นำเกาหลีใต้คนใหม่ ลีแจมยองเนี่ยก็มีนโยบายที่ว่าอยากจะเชียร์ให้ทรัมป์เนี่ยพูดคุยกันกับคิมจองอึนนะเพื่อจะผ่อนเบาความตึงเครียดตรงชายแดน มีหนำซ้ำนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่ สุภาพสตรีหญิงเหล็กเนี่ยสเนทาคาอิชิเนี่ยเธอยังบอกเลยว่าเธอพร้อมที่จะพบปะกับคิมจองอึนเพื่อเจรจาความสัมพันธ์ญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือซึ่งมีปัญหาย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยเฉพาะเรื่องที่เกาหลีเหนือเคยชิงตัวคนญี่ปุ่นไป ทุกวันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ ว่าไปคิดแนปไปจี้ตัวเอาเป็นตัวประกัน แล้วก็แย่งตัวแล้วก็เอาเข้าไปอยู่ในญี่ปุ่นเลยครับ โดยที่เอาไปใช้ทำอะไรต่างๆ ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าไม่ได้ แต่นั่นมันเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นความเครียดตึงเครียดระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือ แต่วันนี้นายกหญิงคนใหม่ของญี่ปุ่นกำลังบอกว่าอยากจะมีโอกาสได้เปิดช่องทางเจรจากับเกาหลีเหนือ ซึ่งต้องถือว่าเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะแหกกฎฉีกแนวจากการเมืองญี่ปุ่นเดิมๆที่มีมาตลอด ผู้นำญี่ปุ่นเดิมจะไม่ยอมพบปะเจรจาอะไร แต่แม้ว่าท่าทีผู้นำเกาหลีใต้คนใหม่ ผู้นำญี่ปุ่นคนใหม่ต่อเกาหลีเหนือจะดูเหมือนผ่อนปรนเนี่ย แต่ว่าล่าสุดวันนี้ เกาหลีเหนือออกมาบอกเฮ้ย เรารู้สึกว่าอเมริกากับเกาหลีใต้เนี่ยจะมีการประสานมือกันเหนียวแน่นขึ้นนะในเรื่องการทหารความมั่นคง รู้สึกจะมีเรือรบเรือใหญ่ของอเมริกามาเทียบท่าเกาหลีใต้ นี่มันคุกคามเรานะ ไม่ได้ ฉะนั้นมีเสียงเตือนมาจากเกาหลีเหนือ รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือประกาศเลยว่าเราจะมีปฏิบัติการเชิงรุก เราเตรียมจะลุยเกาหลีใต้ เพราะว่าอเมริกากับเกาหลีใต้นั้นมีท่าทีอันไม่เป็นมิตรกับเราอย่างยิ่ง ถามว่าภาษาที่ใช้ดุกว่าคราวทุกคราวที่ผ่านมาไหมก็ไม่ถึงกับดุกว่าแต่ความร้อนแรงในจังหวะนี้ขณะที่ทางตะวันตกขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยคู่กรณีใหญ่ มีท่าทีเป็นมิตรขึ้นทำไมคิมจองอึนไม่ตอบสนองเลย ผมมองว่าเพราะว่าคิมจองอึนมองว่าตัวเองอยู่ค่ายคนละค่าย ยังอยู่ค่ายรัสเซียยังอยู่ค่ายจีน แล้วก็เกาหลีเหนือยังไงยังไงเรื่องพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เป็นนโยบายหลักไม่มีประเทศไหนมายับยั้งหรือว่ามาข่มขู่ได้ เขามองว่าอเมริกาถ้าจะเจอทรัมป์จะเจอก็เดี๋ยวก็พูดเรื่องลดเลิกละเลิกลดการพัฒนานิวเคลียร์ซึ่งเกาหลีเหนือภายใต้การนำของคิมจองอึนไม่มีทางยอมรับได้เลย รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือประกาศเลยว่าจะมีปฏิบัติการรุกหนักขึ้น หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย1 วันเนี่ยมีการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือชุดใหม่นะทดสอบอีกแล้วนะ ปรากฏว่าทันทีที่มีการทดสอบขีปนาวุธเมื่อวานนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ออกมาประณามบอกเอาอีกละเกาหลีเหนือนี่ไม่เข็ดสักทีเกาหลีเหนือนี่เล่นมีการทดสอบขีปนาวุธนี่คุกคามเสถียรภาพความปลอดภัยของคาบสมุทรเกาหลีอีกแล้ว แสดงว่าไอ้ภาษาการทูตที่อยากจะจับไม้จับมือระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือเนี่ยเกาหลีเหนือไม่ได้สนใจเท่าที่ควร เกาหลีเหนือยังเดินหน้าพัฒนาอาวุธอย่างหนักหน่วงและรุนแรง เพราะว่าเกาหลีเหนือบอกอย่างนี้ ทางการเลยนะบอกว่าการที่มีความหารือด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้และการมาเยือนของเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐที่ปูซานเกาหลีใต้นั้นถือเป็นการข่มขู่คุกคามเกาหลีเหนือ เพราะว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินใหญ่ ของอเมริกามาที่ปูซาน เกาหลีเหนือมองว่าเฮ้ย ไอ้นี่เนี่ยเป็นท่าทีที่ชัดเจนว่าไม่เป็นมิตรกับเกาหลีเหนือ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะส่งสัญญาณเป็นมิตรยังไงทำอยากเจอยังไง ประธานาธิบดีลีของเกาหลีใต้อยากเจอยังไง ฉันไม่ฟัง ฉันดูจากภาคปฏิบัติคุณยังเอาเรือบรรทุกเครื่องบินมาจอดตรงนี้เพื่ออะไรล่ะ มาจอดตรงนี้ก็แปลว่าจะเล่นงานฉันน่ะสิเพราะมันจะมีใครอีกล่ะที่จะเป็นเป้าหมายของการถล่มทลายของคุณ นี่ครับ แล้วว่าแต่ว่าพอทดลองขีปนาวุธในอเมริกาก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดี เกาหลีใต้ก็ออกมาวิจารณ์ญี่ปุ่นก็ออกมาประท้วง อเมริกาบอกเลยว่าการที่เกาหลีเหนือทดลองขีปนาวุธล่าสุดนั้นย้ำถึงผลกระทบที่จะทำให้สถานการณ์ ไม่มั่นคงของเกาหลีเหนือหมายความว่าแสดงว่าเกาหลีเหนือมีความรู้สึกไม่มั่นคงจึงต้องทดลองขีปนาวุธแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้นนี่ รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือคนนี้ชื่อโนกวางโซ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่พูดออกมาจากเกาหลีเหนือจากเปียงยางเมืองหลวงเนี่ย เชื่อได้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่คิมจองอึนต้องการ จะพูดแต่ในระดับรัฐมนตรีซัดไปก่อน ถ้ามาจากคิมจองอึนนี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ แต่ว่ารัฐมนตรีกลาโหมมาขู่ก็น่าสนใจนะวันนี้เอง บอกว่าเกาหลีเหนือจะดำเนินปฏิบัติการเชิงรุกมากขึ้น ขณะที่ประณามการหารือด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ และการที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐมาจอดเทียบท่า เพราะว่า หนึ่งวันก่อนหน้านั้นคือวันนี้วันเสาร์วันศุกร์เมื่อวานเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ ลงทะเลนอกชายฝั่งตะวันออก หลังจากประณาม วันพฤหัส ประณาม ที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่า อเมริกายังคว่ำบาตร และคว่ำบาตรเพิ่มเติมด้วยนะ วอชิงตันเพิ่งประกาศมาตรการคว่ำบาตรใหม่ต่อเกาหลีเหนือทั้งต่อบุคคลและต่อหน่วยงานเกาหลีเหนือ ซึ่ง อเมริกากล่าวหาว่ามีส่วนในการฟอกเงิน เกี่ยวกับไซเบอร์ เรื่องฟอกเงินและก็เรื่องไซเบอร์เรื่องขโมยข้อมูล ผ่านระบบ ออนไลน์เนี่ยเกาหลีเหนือนี่ มีชื่อว่าเก่งกาจมากนะครับ เกาหลีเหนือเขาบอกว่าเขามีทีมที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะซึ่งน่าสนใจมากสำหรับผม คือเกาหลีเหนือเขาไปฝึกคนของเขาที่ไหนยังไง เรื่อง Cyber Security ทำไมถึงมีคนเชื่อว่าไอ้ฟอกเงินผ่านออนไลน์เกาหลีเหนือทำเก่ง เขาไปเรียนรู้จากใครเขาไปได้เทคโนโลยีจากจีนรัสเซียเหรอเขาส่งคนนั้นเข้าไปศึกษาเรื่องเหล่านี้เหรอ เพราะว่าตัวเองนั้นผมไม่เชื่อว่าเกาหลีเหนือมีศักยภาพพอที่จะฝึกคนเกี่ยวกับเรื่อง เหล่านี้ได้ ตรงนี้น่าสนใจมาก และถ้าหากเกาหลีเหนือ สร้างศักยภาพทางด้าน ออนไลน์ การที่จะทำสงคราม cyber war มันก็น่ากลัวนะ เพราะนอกจากจะพัฒนา ขีปนาวุธที่เห็นกันชัดๆจะๆแล้วเนี่ย ใต้ดิน ออนไลน์ เกาหลีเหนือยังสามารถทำศึกสงครามนี้ได้ด้วยนี่ น่ากลัวครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวิธีคิดของคิมจองอึนเนี่ยเวลาตัดสินอะไรถูกอะไรผิดอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะเนี่ยมันเป็นยังไง ทันทีทันใดเมื่อวานนี้และวันนี้เนี่ยกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็โต้เลยครับ เมื่อวานนี้ออกมาประณามการยิงขีปนาวุธเมื่อวานและวันนี้เสียงจากเปียงยางก็ดุเดือดแต่ว่าเกาหลีใต้ก็ซัดกลับ บอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์เกาหลีเหนือ ว่าการทำอย่างนี้เกาหลีเหนือยั่วยุให้เกิดความไม่ปกติในคาบสมุทรเกาหลี รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือวิจารณ์การมาเยือนชายแดน ระหว่างเกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ล่าสุดของรัฐมนตรีกลาโหม พีท เฮกเซต เพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมอเมริกามาเยือนปั๊บรัฐมนตรีกลาโหมของเกาหลีใต้ทั้งสองคน ก็ไปเยือนอยู่ตรงชายแดนที่ติดกับเกาหลีเหนือ และปรากฏว่ามีการประชุมแล้วก็ประกาศเลยครับอเมริกากับเกาหลีใต้ว่าเรากำลังยกระดับความร่วมมือทางด้านความมั่นคงระหว่างอเมริกากับเกาหลีใต้ซึ่งทันทีทันใดนั้นเปียงยางคือเกาหลีเหนือก็บอกเลยว่าคุณเล่นเราสิอย่างนี้แสดงว่าคุณกำลังจะปิดล้อมเราอีกรอบหนึ่งใช่ไหม บอกว่า อเมริกา หรือว่าวอชิงตันกับกรุงโซลกำลังเพิ่มความพยายามในการสกัดกั้นเกาหลีเหนือ และ คิมจองอึนเชื่อ อเมริกากับเกาหลีใต้กำลังเสริมสร้างกำลังนิวเคลียร์และกองกำลังทั่วไป ในแถลงการของรัฐมนตรีเกาหลีเหนือ ที่ดูแลความมั่นคงเนี่ย บอกว่านี่คือการเปิดเผยอย่างชัดเจน และการแสดงออก ถึงเจตนาที่ไม่เป็นมิตรต่อเรา เราจะต่อต้านจนถึงที่สุด เราจะต่อต้านเกาหลีใต้จนถึงที่สุด นี่ ฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้คือรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ โผล่มาเกาหลีใต้ นายพีท เฮกเซต พูดเมื่อวันอังคารเมื่อต้นสัปดาห์บอกว่าแกนหลักของพันธมิตรระหว่างอเมริกากับเกาหลีใต้จะยังคงมุ่งเน้นการยับยั้งเกาหลีเหนือ ชัดเจนระบุเลยครับ เราต้องการยับยั้งเกาหลีเหนือ ถึงแม้ว่า อเมริกาจะพิจารณาความยืดหยุ่นสำหรับกองกำลังสหรัฐที่ประจำการในเกาหลีใต้เพื่อปฏิบัติการต่อภัยคุกคามในภูมิภาคหมายถึงคำว่าความยืดหยุ่นหมายความว่าจะปรับได้ อเมริกาจะปรับ แนวทางกองกำลังสหรัฐในเกาหลีใต้อเมริกามีฐานทัพอยู่ในเกาหลีใต้มีทหารอเมริกันอยู่ในเกาหลีใต้ด้วยครับ แล้วตอนแรกเริ่มเดิมทีสมัยทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกก็เคยบอกว่าจะลดแล้วนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเหลือเกินทรัมป์บอกว่า ญี่ปุ่นเกาหลีใต้สองประเทศนี้ต้องเพิ่มงบประมาณทางทหารของตัวเองอเมริกาจะไม่ควักกระเป๋าดูแลอีกต่อไปละ แต่ว่าพอกลับมารอบสองเนี่ยทรัมป์ก็ดูเหมือนจะ เปลี่ยนความคิด ต้องการจะเสริมกำลังให้อเมริกาเนี่ย ภาพลักษณ์ในเอเชียนั้นยังเป็นมหาอำนาจอยู่เพราะ ต้องการสกัดจีน อเมริกากลัวจีนจะมาใหญ่ ทางด้านเศรษฐกิจก็กำลังสยายปีก แต่นั่นความมั่นคงเลยครับจีนนี่ก็เพิ่งปล่อยเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่3นะครับ ลงทะเล แสดงว่าจีนขยายแสนยานุภาพทางทหารในเอเชียอย่างกว้างขวาง อเมริกาถ้าถอยไปอย่างที่ทรัมป์เคยคิดสมัยแรก ก็จะเสียโอกาส ดังนั้นเรากำลังจะเห็น อเมริกาจะ ไม่ทิ้งเอเชียเพราะว่าพีท เฮกเซตไปประกาศเลยว่าเรายังอยู่ในเอเชียแน่นอน อย่าตีความผิดอย่าวิเคราะห์เราผิดว่าอเมริกาจะทิ้งเอเชียเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามามาประชุมมาเอง มายืนยันถึงความมุ่งมั่น และยังย้ำว่าเราจะยับยั้งเกาหลีเหนือ ทีนี้มันย้อนแย้งกันหรือเปล่าล่ะที่ทรัมป์บอกว่าไอ้ใกล้ชิดมากกับคิมจองอึนเอาไอ้รักกันคิดถึงกัน นั้นเนี่ยไอ้พยายามติดต่อที่จะเจอแต่ว่าที่เกาหลีเหนือนั้นโทรศัพท์คงมีน้อยกว่าหัวจรวดนิวเคลียร์มั้งทรัมป์แซะ ว่าติดต่อยาก ติดต่อโทรศัพท์ก็ไม่ค่อย ตอบทำนองนั้น ซึ่ง คิมอ่านเกมบอกให้ทรัมป์พูดภาษาไพเราะภาษาดอกไม้กับฉันแต่ทำไมส่งรัฐมนตรีกลาโหมมาซัดฉันถึงเกาหลีใต้ใกล้ๆบ้านฉันล่ะและยังส่งเรือบรรทุกเครื่องบินมาอีกโอ้อย่างนี้ ไม่จริงใจ คิมคงคิดว่าไม่จริงใจ รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือนาโนพูดถึงการเยือน ของเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่ง ติดพลังงานนิวเคลียร์ด้วยนะครับจอร์จวอชิงตันนะครับ ที่มาแถวนี้ แล้วก็ไปแวะที่ปูซานของเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือบอกว่าการทำเช่นนี้ และมีการซ้อมรบด้วยซ้อมรบทางอากาศระหว่างอเมริกากับเกาหลีใต้ด้วย ทำให้คาบสมุทร เกาหลีมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้ เกาหลีเหนือบอกเราจะแสดงปฏิบัติการรุกมากขึ้นต่อภัยคุกคามของศัตรูเราจะมี offensive คือมีปฏิบัติการเชิงรุกมากขึ้น ต่อภัยคุกคามของศัตรูศัตรูคือใครล่ะศัตรูคืออเมริกากับเกาหลีใต้ ตามหลักการรักษาความมั่นคงและปกป้องสันติภาพด้วยพลังอันแข็งแกร่งของเรา นี่ คือสื่อเกาหลีเหนือเขาอ้างคำพูดของรัฐมนตรีกลาโหม เกาหลีเหนือ กองทัพเรือของเกาหลีใต้บอกว่าการเยือนของเรือบรรทุกเครื่องบินจอร์จวอชิงตันนั้น เป็นการมาเติมเสบียงและก็ให้ลูกเรือมาพักเท่านั้นไม่ได้ต้องการจะมาคุกคามเกาหลีเหนืออย่างที่เปียงยางอ้าง ต่อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไปเยือนเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ ทำให้คิมจองอึนคิดหนักทรัมป์เนี่ยไปประชุมเอเปกแล้วก็ไปเยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการด้วย การเยือนเกาหลีใต้ของทรัมป์นั้นย้ำให้เห็นถึง การที่ทรัมป์ยังผูกมัดหรือมีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเกาหลีใต้ แต่ขณะเดียวกันก็บอกนี่ก็พร้อมจะนั่งคุยกับคิมจองอึนอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เกิดการพบปะกัน แล้วทรัมป์ก็พูดนะก็ทิ้ง เรียกว่า ล่อเอาไว้ สิ่งล่อใจให้คิมไว้ว่าผมพร้อมจะบินกลับมาแถวนี้เพื่อจะเจอคิมอีกครั้งหนึ่งนะถ้าท่าน คิมพร้อมที่จะเจอผม เห็นไหมเรื่องนี้ทรัมป์ไม่กลัวเสียหน้าเลยว่าเฮ้ย พูดอย่างนี้ก็คิมเขาบอกปัดนี่ไม่เสียหน้าเหรอทรัมป์ไม่กลัวทรัมป์พยายามจะแสดงภาพว่าผมสนิทกับ คิมจองอึนเกาหลีเหนือผมสนิทกับปูตินรัสเซียผมสนิทกับสีจิ้นผิงจีน แล้ววันก่อนทรัมป์ แถลงข่าวคล้ายๆกับจะบอกว่า เขาอิจฉาสีจิ้นผิงมาก ตอนประชุมเต็มคณะด้วยกัน ที่เกาหลีใต้เนี่ยทรัมป์บอกว่านี่นะทางฝั่งของสีจิ้นผิงเนี่ยมีรัฐมนตรีมีระดับรองนายกต่างๆเนี่ยมันนั่งเต็มหมด นั่งอย่าง ตัวนิ่งทรัมป์บอกผมพยายามที่จะถาม ท่านอื่นนอกจากท่านสี ถามคำถามแต่ไม่มีใครตอบเลยทุกคนนั่งแข็งทื่อ ทรัมป์ก็ พูดทีเล่นทีจริง ผมอยากได้แบบนี้ ผมอยากได้รัฐมนตรีแบบนี้คือผมพูดคนเดียวและทุกคนไม่ต้องตอบ และยังแซวบอกว่าเนี่ย เจดีแวนส์รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ชอบพูดแทรกผมด้วยเลย นี่ดูตัวอย่างจีนที่เขาไม่มี ถ้าท่านสีนั่งนี่ทุกคนต้องนิ่งเงียบ แข็งทื่อทรัมป์จะบ่นบ่อยๆว่าอยากได้ระบบการปกครองที่ผู้นำเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในอเมริกาเหมือนกับที่จีนและรัสเซีย บางคนอาจจะคิดว่าพูดเล่นแต่ผมคิดว่าลึกๆแล้วในใจเนี่ยทรัมป์คิดอย่างนั้นจริงๆทรัมป์อยากจะเป็นผู้นำเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และยังพูดถึงต่ออายุใช่ไหมครับบอกว่าจะอยู่เทอมที่3เหมือนกันเลย มองไปที่สีจิ้นผิงมองไปที่ปูตินนี่ทำไมเขาอยู่ไปได้เรื่อยๆอ่ะ ทำไมเขาถ้ามีปัญหาเขาจะแก้รัฐธรรมนูญเขาก็แก้ได้ทำไมฉัน ประธานาธิบดีสหรัฐมหาอำนาจอันดับหนึ่งทำไมถึงแก้ไม่ได้เล่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้ผมอยู่ต่ออีกสมัยหนึ่งสิ ลึกๆแล้ว ใจของทรัมป์นั่นคือใจที่ต้องการเป็นผู้นำเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ว่าเรื่องเกาหลีเหนือออกมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งนั้นน่าสนใจ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเกาหลีเหนือยังทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนเขาเรียก cruise missile เนี่ยมันร่อนได้ และมันหลบ เรดาร์ของฝ่ายตรงกันข้ามได้ ยิงไป ตกที่ ทิศตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลีทรัมป์ ตอนนั้นช่วงเดียวกันเนี่ยนะทั้งประธานาธิบดีทรัมป์กับแกนนำสำคัญของรัฐบาลสหรัฐก็ยังอยู่แถวนั้นนะ แต่เกาหลีเหนือผมเชื่อว่าคงต้องการ เรียกร้องความสนใจหนึ่งสองต้องการพิสูจน์ว่า คุณมาแถวนี้คุณก็ขู่ฉันไม่ได้หรอก และฉันมีอาวุธ ที่จะไม่มีใครมายับยั้งไม่มีใครสามารถที่จะมาสั่งให้ฉันหยุดการพัฒนาอาวุธร้ายแรงได้ ซึ่ง เรื่องนี้ มีการพูดกันถึงว่าถ้าหากเกาหลีเหนือยังส่งอาวุธร้ายแรงเหล่านี้ เป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร นี่แหละเป็นคำถามใหญ่ที่ผมคิดว่าจะนำไปสู่ การจะเคลียร์พื้นที่สำหรับการเจรจาระหว่างสหรัฐ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นได้ไหม เพราะว่าจีนเนี่ยเขาจะมีการพบปะกับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น และจีนกับ เกาหลีเหนือเขาก็สนิทกันมากอยู่แล้ว ความจริงบทบาทนี้ ควรจะบทบาทจีน จีนก็จะเป็นคนชักชวนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นคุยกัน4ประเทศ East Asia นี่แหละเอเชียตะวันออกที่เราเห็นอยู่นี่แหละ แต่จีนไม่เคยแสดงท่าทีตรงนี้ อเมริกาต่างหากทรัมป์ต่างหากที่พยายามจะข้ามมาเหาะเกินลงกามาเพื่อจะบอกว่าผมอยากจะเจอสีจิ้นผิง จะเจอ คิมจองอึน แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สีจิ้นผิงคงจะคิดอยู่เหมือนกันว่าแทนที่จะยอม ให้ทรัมป์เป็นพระเอกเรื่องนี้จีนต้องแสดงบทนี้แต่จีนต้องเคลียร์กับ ผู้นำญี่ปุ่นและผู้นำเกาหลีใต้ซะก่อนการที่สีจิ้นผิงไปเยือนเกาหลีใต้ครั้งนี้ก็น่าจะเสริมบทบาท ความสัมพันธ์ได้ดีและสีก็เจอกับนายกญี่ปุ่นคนใหม่ และสีก็สนิทกับคิมจองอึน ฉะนั้นผมมองว่าสีน่าจะทำบทบาทของการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี และญี่ปุ่นได้ ไม่จะให้ทรัมป์ ตรงนี้แหละที่น่าตื่นตาตื่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง อาจารย์เอมองยังไงเกาหลีเหนือที่ออกมา บอกเฮ้ยเรากำลังจะซัดคุณกลับนะถ้าคุณส่งเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกามาคุณซ้อมรบกับเกาหลีใต้ แล้วทำไมเขาไม่เจอกันคิมกับโดนัลด์ทรัมป์อาจารย์เอวิเคราะห์ว่าอย่างไง
สวัสดีครับ สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีตอนนี้กลับมาร้อนระอุจนต้องจับตาดูกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นชนวนในความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับพันธมิตรสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ มันปะทุขึ้นมาอย่างรวดเร็วขนาดนี้ แล้วทิศทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับเรามาเริ่มกันที่จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันร้อนขึ้นมาเลย จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดระลอกล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ข่าวลือนะครับ แต่เป็นคำขู่ที่โอ้โหทรงพลังแล้วก็ชัดเจนมาก ส่งตรงมาจากเปียงยางเลยครับ นี่แหละครับถ้อยแถลงที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวมากๆ จากปากของรัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือ โนกวางชอลที่เผยแพร่ผ่านสื่อของรัฐเลยนะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าพวกเขาพร้อมที่จะตอบโต้ในทุกรูปแบบจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือคำขู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ลมปากนะ แต่มันตามมาติดๆเลยหลังจากที่มีการกระทำทางด้านการทหารจริง ๆ จังๆไปแค่วันเดียวเท่านั้นเอง นั่นก็คือการยิงขีปนาวุธ เหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยครับว่าคำพูดกับการกระทำของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะพร้อม ๆ กันเลย แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่เกาหลีเหนือมองว่าเป็นการยุยุ ทีนี้เราลองไปย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะครับว่าเปียงยางเขาอ้างถึงเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่บอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องตอบโต้ ซึ่งมันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันมาเลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือลำดับเวลาที่มันกระชั้นชิดจริง ๆ นะครับ ลองไล่ดูกันนะฮะ เริ่มจากต้นสัปดาห์ที่แล้วสหรัฐประกาศคว่ำบาตร พอมากลางสัปดาห์ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกับเกาหลีใต้ก็มาประชุมกัน แล้วก็ไปที่ชายแดนอีก จากนั้นไม่นานเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐก็เข้ามาเทียบท่าที่ปูซาน ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันมากเลย
อืม
ก่อนที่จะนำไปสู่การยิงขีปนาวุธในวันที่ 7 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นการตอบโต้ที่เรียกได้ว่าแทบจะทันควันเลยครับ เอาละครับ
อืม
เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้านที่สุด เราจำเป็นต้องไปดูเหตุผลจากฝั่งเกาหลีเหนือกันบ้าง ว่าพวกเขามองเหตุการณ์พวกนี้ยังไง แล้วใช้อะไรมาอ้างในการกระทำล่าสุดของตัวเอง
อืม
คำพูดนี้มันสะท้อนให้ชัดเลยนะครับว่าเกาหลีเหนือประณามการประชุมด้านความมั่นคงครั้งนี้รุนแรงแค่ไหน คือในมุมมองของเขาเนี่ยนี่ไม่ใช่การหารือปกติเพื่อป้องกันตัวแล้ว แต่มันคือการซ้อมรบที่แสดงเจตนาเป็นศัตรูต่อพวกเขาอย่างเปิดเผยเลย เนี่ยแหละครับ คือแก่นของความขัดแย้งเลย ในขณะที่เกาหลีเหนือมองว่าการมาถึงของเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเนี่ยคือการยกระดับการยั่วยุ คือการเพิ่มความตึงเครียดชัดๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งสหรัฐกับเกาหลีใต้ กลับอธิบายว่า อ๋อ มันเป็นการมาเยือนตามปกติเฉยๆ มาเพื่อเติมเสบียงให้ลูกเรือได้พักผ่อนบ้าง มันเป็นสองมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ต่อเหตุการณ์เดียวกัน และนอกจากการยิงขีปนาวุธลูกล่าสุดแล้วเนี่ย ถ้าเราย้อนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้า เกาหลีเหนือก็เพิ่งทดสอบยิงขีปนาวุธล่อนไปเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการเคลื่อนไหวทางการทหารที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ นี้เลย หลังจากที่เกาหลีเหนือแสดงท่าทีออกมาหมดแล้วทั้งทางคำพูดแล้วก็การกระทำทีนี้เราลองมาดูกันบ้างครับว่าการตอบสนองอย่างเป็นทางการจากฝั่งวอชิงตันและโซลเป็นยังไง นี่คือการประเมินสถานการณ์อย่างเป็นทางการจากกองทัพสหรัฐนะครับ คือเขาบอกว่ามันยังไม่ได้เป็นภัยคุกคามที่ต้องตอบโต้ทางทหารแบบทันทีทันใด แต่ในขณะเดียวกันก็ประณามว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันกำลังค่อยๆบ่อนทำลายเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคโดยรวมไปเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าทางเกาหลีใต้เองก็มีท่าทีไปในทิศทางเดียวกันกับสหรัฐเลย คือกระทรวงกลาโหมของเขาเนี่ยก็ออกมาประณามการยิงขีปนาวุธ แล้วก็แสดงความผิดหวังอย่างมากต่อคำวิจารณ์ของเกาหลีเหนือ ซึ่งมันก็เป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งแกร่ง แล้วก็สอดคล้องกันของสองชาติพันธมิตรนั่นเอง พอเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยมันมีความหมายยังไงต่อสถานการณ์ในตอนนี้กันแน่ เรามาลองขยายมุมมองเพื่อทำความเข้าใจบริบททางการทูตและก็ความสำคัญของเหตุการณ์เหล่านี้กันอีกสักหน่อยครับ
อืม
และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
อืม
คือแม้ว่าการเผชิญหน้าทางการทหารจะดูเหมือนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็ตาม แต่อีกด้านหนึ่งประตูสู่การเจรจาทางการทูตจากฝั่งสหรัฐเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ถูกปิดตายลงซะทีเดียว ยังคงมีการแสดงท่าทีออกมาอยู่เรื่อยๆ ว่าพร้อมที่จะพูดคุยกับผู้นำคิมจองอึน และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ว่าท่ามกลางเสียงขู่คำราม แล้วก็การแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่มันเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ โอกาสในการแก้ไขความขัดแย้งผ่านการทูตจะยังคงอยู่ หรือว่ามันกำลังจะค่อยๆเลือนหายไปในกลุ่มควันของขีปนาวุธ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องจับตาดูกันต่อไปแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอนี่คือสิ่งที่ผมจับตาดู อย่างใกล้ชิด เพราะว่าในเอเชียนั้นเนี่ยก็คือจุดวาบไฟหรือจุด flash point ก็คืออยู่ตรงคาบสมุทรเกาหลีนี่แหละ นอกจากทะเลจีนใต้ ไต้หวันนี่ คาบสมุทรเกาหลีคืออีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาดูตลอดเวลาเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ